สวัสดีครับ ผมนิวโตโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์นะลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะเข้ามาซื้อรถกับทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะครับ เป็นรถอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับพี่ทักษ์ครับอ่าวันนี้พี่ทักษ์มาดำเนินการซื้อรถกับศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์เนี่ยเป็นรถรุ่นอะไรครับ
อ่า Toyota Fortuner ครับ
Toyota Fortuner นะครับพี่ทักษ์เนี่ยได้เข้ามาที่ศูนย์โตต้าอ่าศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์เนี่ยกี่ครั้งแล้วครับ
ครับผม ก็ครั้งนี้ก็ครั้งที่สามแล้วมั้งฮะ
ครั้งที่สามนะครับทำไมถึงตัดสินใจที่จะซื้อเลยอะครับ
ครับผม ถูกใจฮะทั้งบริการทั้งสภาพรถ
ถูกใจ บริการนะครับสภาพก็คือพี่ทักษ์ก็บอกว่าอ่าสภาพรถนะครับ
ครับผม
แล้วก็การบริการนะครับของทีมงานนะครับ ใช่ไหมครับพี่ทักษ์
ครับผม
ครับผมแล้วก็อ่าพี่ทักษ์เข้ามาซื้อรถที่โตโต้คาร์เนี่ยเป็นคันแรกไหม
เอ่อที่โตครั้งแรกครับผมคนโตครั้งแรกครับผม
คันแรกนะครับ แล้ว พี่ทักษ์อ่าจะมีโอกาสกลับมาซื้อคันที่สองไหมต้องถามพี่ทักษ์ก่อนเลย
ผมว่าน่าจะมีนะ
น่าจะมีต้องขอบคุณพี่ทักษ์มากเลยนะครับพี่ครับเพราะอะไรพี่ทักษ์ผมถามนี่เพราะอะไร
<laughs> มีความสูงครับผม อืมคือลักษณะการบริการ
บริการ
สภาพรถ
สภาพรถนะครับ
เยี่ยมมากอะไรอย่างเงี้ยผม
ครับพี่ทักษ์ขอบคุณมากเลยครับ ก็คือพี่ทักษ์บอกว่าสภาพรถและการบริการนะครับ ก็คือเขาเน้นนะพี่ทักษ์นะ
ครับผม
<laughs> ครับผมแล้วก็พี่ทักษ์รู้จักโตโต้คาร์เนี่ยจากสื่อออนไลน์ไหนครับ
อืมผมเข้าไปดูในเว็บไซต์นะฮะก็เจอครับผมก็เลย
ในเว็บไซต์ นะครับ ก็คือพี่ทักษ์ก็บอกว่าเขาเข้าไปดูในในเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นั่นเองนะครับต้องไหมครับพี่ทักษ์
ครับผม
ครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยพี่ทักษ์ครับ เดี๋ยวจะทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์เนี่ยจะมีการประเมินนะครับว่าอ่าตัวผมเองและก็ทีมงานของโตโต้คาร์จะผ่านโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจไหมนะครับ ในสายตาพี่ทักษ์นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะประเมินนะครับว่าถ้าพี่ทักษ์อ่าพึงพอใจประทับใจเนี้ยยกไลค์หน่อยแต่ถ้าพี่พี่ทักษ์เนี่ยไม่ประทับใจนะครับไม่ไม่ต้องยกยืนนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะนับหนึ่งสองสามพี่ทักษ์ค่อยทำการเนาะ
ครับผมได้ได้
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่ทักษ์เราจะให้ไลค์หรือเปล่า <laughs> นะครับ ผมจะพร้อมแล้วนะครับพี่ทักษ์นะครับ
ครับผม
หนึ่งสองสามครับโอ้ขอบคุณพี่ทักษ์มากเลยครับพี่นะครับพี่ทักษ์ครับ
เยี่ยมครับผม
แล้วท้ายนะพี่ทักษ์นะพี่ทักษ์มาซื้อรถทางรถยนต์โตโอโต้คาร์นะครับ พี่ขอให้สุขภาพพี่ทักษ์ร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็ครอบครัวพี่ทักษ์ด้วยนะครับ พี่แล้วก็
ครับขอบคุณมากครับ
ขับรถนะครับ พี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับครับขอบคุณมากพี่ทักษ์ครับ
ครับผม
ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ